เฮ้ยเฮ้ยพาราพาราพาราเขาว่าถึกแป้งสองล้านห้าหงายไปเลยหงายไปเลยหงายไปเลยครับน้องชาย หงายไปเลยเฮ้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะกูระเบิดตัวเองนะแป้งเจ็ดล้านแตก บิชแบนยี่อะไรแป้งแตกบิชแบนยี่อะไรเฮ้ยเอาใครใครล้านหกไว้ก่อนน้องอุ้ยโอ้น่าจะได้อยู่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยตึงไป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 เฮ้ยตึงไปตึงไปตึงไปเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน กัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนี่ครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องนักล้านไลน์และวันนี้ก็ อัพตัวกันต่อเลย คลิปวิดีโอที่แล้วจบไวไปนิดนึงนะครับก็ยังไม่ได้ทำอะไรต่อเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมไปนั่งเหลาของกันซะหน่อยก็เดี๋ยวจะไปเคลียร์ orb ในตัวนะครับไปทำตาช่างในกิลแล้วก็นั่งตีบวกความทรงจำด้วยตอนนี้ผมลังเลว่าผมจะทำ orb สามเลยดีไหมหรือว่าผมจะวนทำพวก orb พวกนี้ก่อนดีหมายถึงว่า orb ข้างนอกอะไอ้พวกไอ้นี้มันยังไม่เวลหนึ่งเลยไอ้พวกนี้ stat มันเก็บอยู่เยอะอยู่นะครับทุกคนเพราะว่ามันมี stat ย่อยข้างในด้วยนะครับอันดับแรกเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเข้าไปย่อยความทรงจำพวกนี้ทิ้งก่อน พ่อค้ามาสสองเขาว่าใช่ หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนอาชีพเป็นพ่อค้า เปลี่ยนอาชีพเป็นพ่อค้าแล้วขออนุญาตกวาด dungeon อ่าเป็นกวาดมังกร กวาดมังกร แปดสิบเก้า เก้าสิบเรียบร้อยพ่อค้าเหมือนจะตันแล้วปะ เฮ้ยพ่อค้าตันแล้วหนึ่งตัว อาชีพอะไรอีกดีที่เขาว่ามา ไม่รู้อะใครจะมาก็มากูไป กวาดต่อเลยแล้วกัน ใครจะมาก็มากูไป กวาดต่อเลยแล้วกัน เออนะครับ ทูล่า โอเค แล้วเดี๋ยวเคลียร์ความทรงจำด้วยนะครับ โอเคสลาย สลายโต ทำการอัปเดตความทรงจำเนี่ยผมว่าไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องไปจบที่สิบก่อนว่ะ เอออาจจะต้องไปจบที่สิบก่อน กด เนี่ยเห็นไหมมันจะมี stat attack แอบอยู่นะครับ max เอฟ พี แอบอยู่ damage ทั่วไปสองร้อยอย่างนั้นเหรอ อ๋อมันเป็น orb เดียวกันเลย max เอส พี สองมี โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรากระจายสามชิ้นนี้ก่อนดีกว่าผมว่าเดี๋ยวผมกระจายสามชิ้นนี้ก่อนให้ความทรงจำมันตึงก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปหา orb ออฟหลักข้างบน เอาเสร็จไปสองชิ้น ชิ้นที่สาม เออ ignore def ignore def ก็ยั่วรั่วแล้วน้อง เลือกรายการผมเลือกเป็น หุ้ย กายภาพสองเหรอ กายภาพสอง จัดไปครับ บันทึก หวานเจี๊ยบ ต่อเนื่อง เลือก กายภาพสอง ต่อเนื่อง เลือก เอาวะ หมัดมันจะแรงขึ้นแล้วหรอ หมัดจันฟุกมันจะแรงขึ้นแล้วหรอ อืมในตรงนี้ผมลังเลอยู่ว่าผมจะอัพยี่สิบหมดหรือว่าผมจะขึ้นสามสิบดี แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ อ๋อสองเป็น Max เอส พี ผมคิดว่า Max เอส พี น่าจะต่อยแรงกว่านะครับ เดี๋ยวผมขึ้นยี่สิบให้หมดก่อนดีกว่าครับ ได้เป็นเวที่ดี เหลืออันไหนเดี๋ยวผมค่อยไปขึ้น เหลืออันไหนเดี๋ยวผมค่อยไปขึ้นสามสิบ เราตามอ่ะผมไม่ได้ซื้อเก็บไว้นะครับ จริงๆมันต้องซื้อเก็บไว้ที่กลางเมืองตลอด เออ มีมีช่วงเดือนที่ผมเลิกไป ไม่ได้เก็บไว้ นั่นแหละ เอส พี สอง โอเค อันนี้ตรงแล้ว อันนี้เป็นยังไง เอส พี สอง ตรงเหมือนกัน อุ้ย เอ็ม ดี เอฟ สอง ออกดีอยู่นะ ออกตรงหลายชิ้นนะฮะ กดบันทึก เอส พี สอง เจ็ด เค ครบไหมสามชิ้น ผมขอเช็คแป๊บ เอส พี สอง เอส พี สอง อ่ะ นี่ไม่ตรงหนึ่งอัน เอส พี สอง บันทึกห้าชิ้น โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปปลดออฟสามอีกสองชิ้น เริ่มจาก เอ ที เค ก่อนเลย ตัวนี้ อ่า เอส พี ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ไปครับ เป้ง เอ็ม ดี เอฟ สอง เอ็ม ดี เอฟ สอง อันนี้เป็น โอ้โห เอ็ม ดี เอฟ สี่ เฮ้ย ไอ้น้อง โอ้ M Attack อ๋อ นี่มึงเห็นกูเป็นสายเวทเหรอ โอ้โห เหลือจะเชื่อ อ่า ตัวนี้ขาดอีก อ่า แปดสิบเศษ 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 เอามาห้า เอามาอีกห้า เอามาอีกสิบ ไม่พอว่ะ เฮ้ย พอพอพอ เอามาอีกสามสิบ ไม่พอ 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 ตัวนี้ซื้อหนึ่ง ซื้อเฉพาะลดราคาพอนะ ซื้อหนึ่ง ซื้อสอง ซื้อสองโอเคที่ร้อยอันเราไม่ซื้อละ อันนี้ไม่ลดราคาแพงจัด อ่า โนอาลดราคา โนแลน โนแลน โอเค ตัวนี้ก็ต้องโดนนะ เดี๋ยวไปสุ่มม็อบแมวกัน โมล่ามาร้อยหนึ่ง ดัตมาร้อยหนึ่ง วันนี้มันต้องมีบ้างถือว่า เออ มันต้องมีของดีให้เราบ้างอะ โอเค ครบไหม ไม่ครบว่ะ แม่งขาดนิดเดียวเองอะ เคบวกเก้าไปก่อนอย่างน้อยก็ แรงขึ้นคิดในแง่ดี อย่างน้อยก็แรงขึ้น อ่ะบวกเก้าไปก่อน โห damage ตั้งแบบ attack ตั้งยี่สิบเจ็ดแต่ทุกคน def โคตรเยอะอ่ะกด หวานเจี๊ยบ แล้วก็ ตะเกียงหมู่ดาวนะครับ ครับมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกดแผงหมู่ดาวขึ้นมา กดอัพหมู่ดาวนี่ไปกันต่อโอ้นี่อัพต่อไม่ได้ละอันนี้ต้องไปลงหอก่อนนะครับต้องไปลงหอก่อนโอเคเฮ้ยมันมีตรงนี้ต่อนะ นี่เป็นแพ็คเติมแต่ว่ามันมีเหรียญให้ซื้ออยู่เหมือนจะเอาเหรียญไปแลกกิจได้แต่ว่าอันเนี้ยผมไม่แน่ใจความทรงจำอาทิตย์ตกดินความทรงจำอาทิตย์ตกดินใช่อันเดียวกับที่เราหาป่าวะ ความทรงจำอาทิตย์ตกดิน ลองแลกมาดูปลากรอบใช้ทำอะไรวะไหนมาดูซิ ป้อน อ้าวแค่นี้เหรอ อ๋อมันยังไม่ถึงมันจะมาถึงสามสิบแล้วจะได้หินแดงตัวนี้โอเค กด ปลากรอบอีกหนึ่ง อ่ะมาไล่กันก่อนเลยนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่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 การ์ดการ์ดการ์ดเซตแรกสิบแปดใบกดตับยังไม่มี วิสาม ไปต่อ คูเซอร์ เคซา อาโซมี ซิโคแม โห การ์ดหน้าโคตรคุ้น ยังไม่มีใบไหนที่ผมรู้สึกว่าเอ้ย เฮ้ย แต่เหมือนได้แล้ว <laughs> ยังไม่มีใบไหนที่ผมรู้สึกว่าผมแม่งเติบโตเลยวะ โอ้ก้า ฉลาดอุ้ยใบนี้อุ้ยเหมือนใบนั้นไม่มี โอเค ไม่เด้งไม่แดงสักใบรู้เรื่องรู้กันรู้กันวันหยุดไปกันต่อยี่สิบแปดใบกดครับ ไป ของดีรุ่นใหญ่เขารู้กัน รุ่นใหญ่เขารู้กันวัยรุ่นใหญ่เขาเล่นกันน้อง รัวเลยรัวเลย <laughs> แค่ดูก็ดีใจละ นี่เหรอวะคนที่บอกว่าไอดีจะเติบโต ไปครับ สติง เพน มีอย่างว่าใบนี้ เมื่อได้รับ damage ก็ว่ามีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ life shield อุ้ยโตปะเนี่ยใบนี้ ผมรู้สึกว่าโตขึ้นวะ โตว่ะโตโตโต โตขึ้นนะครับโตขึ้น นี่ตีไฟแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ หลังๆนี่มีประโยชน์นะ เอ็ม เดฟ สี่ถึกขึ้นคีแดมห้า แม็กเลือดยี่สิบเอ็ด หมดแล้ว <laughs> โตขึ้นก็ตื้นโค เก็บ ความรุนแรงต่อเผ่า undead ไปนี่ก่อนดีกว่า Playing Card Pack เอออันนี้แหละไป Playing Card Pack ก่อนดีกว่าเอ้ยไม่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 เดี๋ยวเราทำนี่ก่อน ก่อนเราจะไปเดี๋ยวเราเคลียร์ออฟในตัวเราก่อนนะครับ เอ็ม เดฟ เรารีเนาะอ่าเรารีเรารีทิ้งก่อนขอซักจัดสักห้ารีก่อน เอ็ม เดฟ น่าจะไม่ดีสำหรับเราแต่มันมีอะไรที่จะออกมีโอกาสออกได้ Max เอส พี ได้ Attack ได้ Int พวกอะไรแบบนี้ปะลองดู ฮิตว่ะฮิตก็ยังดีกว่าเอาไว้ปาบอลคลิไม่โอเค คีเฉยๆ Max เอส พี อันนี้หวานเจี๊ยบละ อันนี้หวานเจี๊ยบละครับอันนี้หวานเจี๊ยบละพอเดี๋ยวเราจะไปต้องไปเล่นชิ้นอื่นอีก หุยไอเทมอีกหนึ่งชิ้นไว้เล่นหกหกแบบมันๆผมรู้ละเดี๋ยวผมมาโหดูดิหมื่นหมื่นสามแปดห้าเจ็ดอะจากต้น stream หมื่นหนึ่งนี่ยังไม่กินอาหารยาบงยาบีเลยนะกูได้ต่อยปิ้นนะกูว่า เป้งแปดล้านนะน้อง แตก เป้งโอ้ลอยวะ เจอแน่บึมบัมแซมโบโอ้โหเห็นตากิวแล้วผมลืมเลยเว้ยพอเห็นตากิวแล้วอะอัพเสร็จวันไหนก่อนอัพเสร็จวันไหนก่อนครับของดีหน้าเนี้ยรู้กันน้อย มีแต่รุ่นใหญ่เขารู้กันกันเวทสี่เปอร์แล้วในโหมดหกหก Max เอส พี บวกหนึ่งร้อย เย้ เป้ง Max เอส พี บวกหนึ่งร้อยอ่ะต่อยทียุ่ยขี้อ่ะน้องมาเลยต่อยทียุ่ยขี้อ่ะ ผมบอกเลยว่าหมัดเนี้ย จุ่มเยี่ยวมา เม็ดเดียวอ่ะคริสตอลิสระเบิดดังดุ้ม บึ้มบั้มอ่ะผมบอกเลยบึ้มบั้มแซมเบ้อะไรเล่จุกลู่อ่ะ มาเดมาเด ตึมแต่ว่าเดี๋ยวเราต้อง enchant หน่อยนะสักนิดนึงขออนุญาตกด off แมวหน่อย อ่าใส่เหรียญไปด้วยสิบครั้งกด โจ สิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือ <laughs> เขาดูก่อนกดกดก่อนดู อินเฮ้ยอันนี้มี Max เอส พี เอ ที เค ด้วยนะครับอันนี้ดูดีบันทึกผลลัพธ์ไป เชีย ไล่ สามหนึ่งสามแปดในนี้บวก เอส พี อีกร้อยเปอร์เซ็นต์เป้งยุยขี้ต่อยต่อได้เลยมานาไม่ลดเป้งยุยขี้ เฮ้ย เคลียร์หมวกออกหน่อยเคลียร์หมวกออกฮีโร่สักนิดนึง ยี่สิบเมตรครับ กด เดี๋ยวเราต้องมาทำอันนี้ด้วยทุกคนเป็นการอัปเกรดแบบระดับสีทองนะอันนี้มันได้ Attack ต่อชิ้นนะเยอะมากหกสิบสองอันเป็นรีไฟโจมตีสองอันถ้าอันเนี้ย โอ้โห บวกได้ยันสิบผมว่าน่าจะได้มาอีกเยอะมากๆนะครับในการตีบวกตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราต้องมาทำตรงนี้ด้วย ผมได้ เอ ที เค มาเยอะอยู่นะ ซ้ายขวา อ่า สวย อ่า ของต้องมีของต้องมีเรากลับมาแล้ว ตัวมันต้องตึง ไปเรื่อยไปเรื่อยเลยไปเรื่อยเลยตอนเนี้ย เกมอะไรครับเนี่ยหนูเพิ่งกลับมาเล่นฮัลโหล เกมอะไรครับเนี่ยเราตีประดับก่อนแล้วกันนะเพราะว่าประดับอ่ะมันได้สองช่องนะครับอาวุธมันได้ช่องเดียวประดับมันได้แบบตีไปทั้งคู่เลยบวกแรกกิ้งสอง หู เฮียอะไรครับเนี่ยได้บวกเดียว ได้บวกเดียวเองเหรอตัวนี้น่าจะได้อีกสักกันนิดนึง สามสิบแปดเปิด เปิดมา เจ็ดใบ เติบโตมันต้องมีเติบโตให้เราบ้างละเว้ย สองร้อย เออ เออ เติบโต เอออัพเฉลี่ยนะอัพเฉลี่ยมา มา Demi Human Natural Dam โหมันมันจ่ายไม่เท่ากันนะ Ignore Dam แปด เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วทำไมตัวนี้ Natural มันจ่ายแค่หกเองอะ คือแปลกแฮะ คูณกึ่งคูณปกติต้องคูณกึ่งนะเวลาเราปาบอลเราอะไรแม่งก็กึ่งหมดนะ เพนก็ดูดีแต่กึ่งน่าจะคูณเยอะสุด ตันสามสิบ คลิกละเปอร์ ทีละสิบละ เฉลี่ยไหม เอาสูตรไปก่อนแล้วกัน ให้เป็นค่าที่ดีโอ้โหไม่พอว่ะเชี่ยเหลือเชื่อ แม่งไม่พอสามสิบด้วย โคตรโหดโคตรเคี้ยวโคตรเหนียวโคตรสกัด กด คือถามจริงเหอะมันไม่มีปุ่มแบบกดทีเดียวหรือว่ากดคูณมากกว่าหนึ่งครั้งหรอ ฮะหรือกูไม่รู้ เฮ้ย คือมึงก็รู้ว่ามันใช้เยอะมากมึงไม่คูณตรงนี้ล่ะแบบใส่วัตถุดิบไปอ่ะกดตรงนี้ก็ได้คูณสิบก่อนอ่ะมันก็ต้องใส่อันนี้ยี่สิบอันละทีนี้อ่าอันนี้อะไรแปดจากแปดคูณยี่สิบอ่ะกลายเป็นแปดสิบอันละทีนี้อ่า ให้กูกดทีละอันจนกว่าจะครบ ถามจริงเฮ้ย ไหวปะวะ ตาออกหมด ได้สักบวกไหม กว่าจะได้หนึ่ง attack ยากลำบากเหลือเกินคือมันดีนะแต่แบงค์นานนี่มันสนุกตรงไหนอันนี้คือสนุกเหรอ ผมขอถามอันนี้คือสนุกเหรอคนทำไม่สนุกคนดูไม่สนุก ทีละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็ม ไอ้หนุ่ม มึงไหวบ่กูไม่ไหวแล้ว เฮ้ยโตขึ้นนะเห็นไหมมันโตขึ้นเว้ยคือมันต้องยอม <laughs> มันต้องยอมมากดแบบนั้นน่ะมันโตขึ้นนะครับมันโตขึ้นโอเคเดี๋ยวผมไปนั่งอัพ rune ก่อนอีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่าคลิปนี้น่าจะน่าจะน่าจะซึมนะน่าจะซึมเดี๋ยวเราหาแต่ rune ที่เป็น stat กับ เอส ซี อาร์ เอาแบบใกล้ๆชิวๆ กดได้เลยจริงๆมันน่าจะมีปุ่มอะไรให้เราดูง่ายกว่านั้นหน่อยเนาะอืมไป โอเคเอาไปแค่นี้ก่อนละกันตากูจะลาย เอาไปแค่นี้ก่อนละกันตาลายวันนี้หกหกวันนี้ได้แค่นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวขอไปลองต่อยดูสิว่า damage มันเป็นยังไง ตอนนี้ mana ขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ละโหแต่ว่าโตขึ้นจากรอบที่แล้วเยอะนะโอ้ดูดิหนึ่งสี่หนึ่งอ่ะจากรอบที่แล้วหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยครับหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ย attack ขึ้นมาหนึ่งห้าเก้าแปดหนึ่งนะครับอันนี้ก็จริงๆมันกินยาได้อีกสักนิดสักหน่อยนะเวลาเราเล่นจริงใช่ไหมเราก็จะกินยาเอ่อกินขนาดแล้วก็ อาหารนะครับอาหารก็จะเป็นนี่นี่แค่นี้ก็พอนะครับแต่ถ้าใครจะกดแบบเอาสุดก็กดเด็กด้วยก็ได้สักนิดนึงนะครับอืม ดูดิมานาเป็นเท่าไหร่ หนึ่งสี่สามสองแป้งสิบเอ็ดล้านนะดิดุม สิบเอ็ดล้านใครไม่ล้านสิบเอ็ดล้านแต่ว่าอาชิ้นนี้มันไม่คิดเนาะ ชิ้นนี้จะไปคูณอีกทีตอนอยู่ในเกมนะครับเพราะว่ามันหกหกเออหกวันนี้น่าจะมันแน่นอนนะเอาว่าเอาว่าเอาจะจะเริ่มกูจะจับคู่โซโล่แล้วเอาว่าเอาว่าลองลองลอง ขอลองไปปล่อยหมัดในเอ่อนี่หน่อยว่าเป็นยังไง step อยู่ไหนก่อน step ที่ร่ำเรียนมามันหายไปหมดแล้ววะดิ เฮ้ยเฮ้ยพาราพาราพาราเขาว่าถึกแป้งสองล้านห้าหงายไปเลยหงายไปเลย หงายไปเลยครับน้องชาย หงายไปเลยเฮ้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะกูระเบิดตัวเองนะแป้งเจ็ดล้านแตก บิชแบนยี่อะไรแป้งแตกบิชแบนยี่อะไรบิชแบนยี่อะไร แล้วมันหิวมันอยากได้ไอ้ฟุกใจจะขาดจะได้ตาม บิชแบนยี่อะไรโอ้ legend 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 แป้งกูแตกปล่อยไปเป็นพิกเซล damage ไม่ออก ยังจำชื่อได้อยู่ยังจำชื่อพี่ๆกันได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ยมันแล้วว่ามันว่ะกลับมาเล่นแล้วก็มันว่ะเฮ้ยเอาใครใครหลานอกไว้ก่อนน้องอุ้ยโอ้น่าจะได้อยู่ เฮ้ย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 ตึงไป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 เฮ้ยตึงไปตึงไปตึงไป หนุ่มตึงไปหนุ่มเฮ้ย เดี๋ยวมาอัพกันต่อนะครับให้ปัจจุบันที่สุดเฮ้ยทำอะไรกันเบงเบงอันนี้เอาอันนี้เอาเอาเลยก็ถือว่ามันอยู่นะ <laughs> ไม่ได้เล่นนาน ก็ถือว่ามันปุ่มบุ้ม บุ้มบุ้มบุ้มน่าจะ โอ พี จัดตอนนี้น่าจะ โอ พี จัดละแต่ว่ายังทำออฟไม่เสร็จยังทำความทรงจำไม่เสร็จนะครับก็เดี๋ยวมานั่งทำกันแล้วกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับใกล้จะเปิดหกแล้วนะครับเพราะตอนนี้เอ่อสองทุ่มห้าแล้วเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวก่อนนะครับเจอกันครับผมสวัสดีครับ